ครับ เอฟ ซี ตอนนี้เรามาที่แปลงบ้านฟ้าเออแปลงนาของอาจารย์ชานะครับ ก็มีการปรับปรุงดินเนี่ยเกือบครบขั้นตอนแล้วนะครับ
แปลงนาของคุณนก
แปลงนาของคุณนกนะ ที่ว่าจะแบ่งกัน เปอร์เซ็นต์คนละล้านอะไรประมาณนี้นะ <laughs> อันนี้คือใส่ อินทรีดำ อินทรีดำไปแล้วโปรแคปไปแล้วบูทดินแล้วอันนี้วันนี้เหลือโปรแคล เราไปดูซิกำลังลงโปรแคล นะครับ อันนี้คือสภาพใบนะสวนเนี่ยกำลังแตกใบอ่อนเพสลาดกัน นี่ครับ หลังจากปรับปรุงดินเนี่ยมันจะแตกใบดีนะ ให้ เอฟ ซี ดูก่อนว่าการแตกใบของเขาเนี่ย จะแตกยาวจะแตกยาวกว่าเดิมจะไม่แตกเป็นกระจุกกระจุกนะครับ เนี่ย เขาจะแตกเป็นเป็นใบยาวกว่าเดิมนะ อันนี้อันที่อันนี้ที่มันแตกมาก่อนนะครับตอนตัดลูกอะสังเกตว่ามันแตกยังไม่สวย นะครับแตกยังไม่สวยแล้วก็แตกมาน่าจะน็อกน็อกอากาศด้วยเพราะว่ามีฝนตกหนัก นะครับ อาการก็จะเกิดการขาดจุลธาตุนะครับกินกินจุลธาตุไม่ได้ นะพวก ซิงค์พวกเหล็กนะครับพวกนี้เนี่ยปลายยอดเขาจะเป็นก่อน นะส่วน จากเพี้ยก็อีกประเด็นหนึ่งนะเพี้ยก็ประเด็นหนึ่งนี้อันนี้เพี้ยไฟกินร่องดำหมดแล้ว ร่องไหม้เลยนะครับเพี้ยไฟเพี้ย จักจั่นฝอยนี่ก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ในเรื่องของธาตุอาหารเนี่ยถ้าเราไม่ปรับปรุงดินเนี่ยมันจะแตกใบออกมาไม่สวยแตกใบเล็กๆแล้วก็กลางเลยใบเหลืองๆมั่งนะครับ แต่ตอนนี้แตกค่อนข้างจะยาวขึ้นนะครับอ่ะกล้องดูตรงนี้ ข้อเริ่มยาวแล้วไม่เหมือนข้อสั้นๆเหมือนที่เราฉีดสารแพคโคไปเวลามันแตกใบมาจะเป็นกระจุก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 อยู่อันเนี้ยมันจะใช้ทำใบหนึ่งใบสองอ่ะไม่ไม่ค่อยดี แต่ถ้าแตกมายาวๆเงี้ยโอเคนี่เราทำใบหนึ่งใบสองดีนะ เอฟ ซี เนี่ยพุ่งละ ก็ให้มาแตกมาก่อนเดี๋ยวเราก็มาแต่งแต่งอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ค่อยเซตเป็นใบหนึ่งใบสอง นะอันนี้ถือว่าแตกค่อนข้างดีแล้วให้กล้องเข้าดูเนี่ย แนวทางการปรับปรุงดินเนี่ยเวลาแตกเขาจะแตกลึก เนี่ยแตกลึก เกือบทุกข้อทุกข้อดีกว่าไม่ใช่เกือบทุกข้อทุกข้อ เนี่ย แล้วแตกยาวเห็นไหมใบจะออกมาค่อนข้างจะปกติยาวๆแล้วจะไม่เป็นกระจุกกระจุกกระจุกเป็นเป็นปุ้มๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูแล้วกันใบที่มันแตกมาเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเนี่ยมันจะมันจะทำใบหนึ่งใบสองยากอันนี้ถือว่าโอเคนะอันนี้คือผลจากการปรับปรุงบำรุงดินนะครับสี แล้ววันนี้กำลังฉีดอยู่เลย ฉีดโปรแคลอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ดูนะฮะ โน่นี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 ่กล้องดูกิ่งนี้ไหมการแตกของเขาเนี่ยจะแตกมานะครับทุกตาเลย ทุกตา อ่า อันนี้ให้ดูใบใบเดิมที่มันแตกมาเนี่ยมันจะเป็นสั้นๆเห็นไหมข้อสั้นๆเนี่ยเรียงเรียงกันตรงนี้เนี่ยตรงนิ้วชี้เนี่ย เนี่ยข้อสั้น อันนี้ทำชุดใบจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวรอรออีกชุดหนึ่งที่แตกมาก็คือชุดนี้ชุดที่กำลังแตกมาเนี้ยมันจะแตกยาว เนี่ย ชุดนี้จะแตกแล้วเป็นใบยาวๆออกมาสวยๆ นะครับ ไม่เกินสิบวันสิบห้าวันเราก็จะเห็นแล้วเป็นฝักดาบแล้วก็เริ่มเข้าเพสลาดก็จะสวยมากเดี๋ยวถ้ามีต้นไหนที่มันแตกเร็วก่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ เอฟ ซี จะสวยมากนะครับ นะแต่ถ้าเราไม่ปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยโอ้โห มันแตกไม่สวยนะครับ หรือที่เขาบอกก็ต้องเรียกรากอะไรเงี้ย แต่การเรียกรากของ ซานโฮโมเดล จะเน้นใช้ระบบนิเวศทางดินเรียก เราจะได้รากแบบทวีคูณแล้วแข็งแรงนะครับแล้วการแตกรากมันจะยั่งยืนคือไม่ต้องไปกระตุ้นมันบ่อย เรากระตุ้นครั้งเดียวเลย จากการใช้สี่ผลิตภัณฑ์นะครับ มันก็จะแตกแบบแบบสมบูรณ์เลยทีเดียวจบๆแล้วใบหนึ่งใบสองมันจะออกมาเองมันจะไหลออกมาตามที่เราดันสูตรปุ๋ยเข้าไปถ้าเป็นของซานโฮโมเดลนะครับเราก็จะใช้สิงห์ใหญ่สิบสอง สาม สามกระทุ้งใบออกมานะครับบวกกับโปรแคปเสริมใบให้มันแกร่งนะแค่นั้นเองนะหลังที่เราปรับปรุงดินแล้วจะไม่มีการมาฮิวมิก บี หนึ่ง อะไรเรียกรากหรือสลงสลายอะไรจะไม่มีละเราจะทำทีเดียวให้จบเลยโดยการใช้โปรแคลโปรแคปอินทรีดำบูทดินสี่ตัวเรียกว่าฟื้นฟูโครงสร้างทางดินทั้งสามโครงสร้างนะครับให้มันสมบูรณ์ทีเดียวเลยนะครับทางเคมีการปรับ พี เอช ดินให้เหมาะสมทางกายภาพก็คือมีการเติมโปรแคปธาตุอาหารรองอ่าเรียกว่าระเบิดหน้าดินนะครับแล้วก็ทางชีวภาพก็มีการเติมบูทดินกับอินทรีดำนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยให้เขาไปฟื้นฟูระบบระบบนิเวศทางดินล้างสารเคมีตกค้างย่อยสลายพวกสารแพคโคสาร ยาฆ่าแมลงฆ่าหญ้าที่เราฉีดลงไปนะครับก็จะฟื้นฟูระบบแบบถาวรแบบมั่นคงนะอันนี้เป็นแนวทางของเรานะครับวันนี้กำลังฉีด ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือโปรแคล นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี อันนี้คือการแตกใบที่ยาวกว่าเดิมนะสังเกตไหมครับใบจะยาวกว่าเดิม เนี่ย ยาวกว่าเดิมแล้วไม่เป็นกระจุกไม่เป็นปุ้มไม่เป็นปุ้ยแล้วนะ นะครับไม่เป็นปุ้มไม่เป็นปุ้ยแล้วนี่ยาวกว่าเดิมยาวมาก นะครับถ้าเราอยากจะเลี้ยงกิ่งนี้เพิ่มเราก็เลี้ยงไป นะครับกิ่งไหนที่ว่าปลายยอดมันเหี่ยวแห้งแล้วเนี่ยเราตัดออกก็ตัดไปอยากเลี้ยงกิ่งใหม่ก็เลี้ยงได้ถ้าอย่างนี้เลี้ยงได้นะครับเลี้ยงนี้สวยๆ นะครับอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องตัดปุ้มปุ้ยชุดเดิมนี่จะเป็นปุ้มปุ้ยเนี่ยพวกนี้เป็นปุ้มปุ้ยเดิม นะครับเป็นปุ้ย ปุ้มปุ้ยเดิมนะครับมันจะออกเป็นสั้นๆกระจุกกระจุกไม่ไม่ไม่ยาว นะครับอันนี้อาจจะต้องกรรไกรมาเล็มออกไป นะครับแต่ชุดใหม่ยาวแล้วนี่ชุดใหม่ยาวมาก เอฟ ซี เนี่ยอันนี้ถูกต้องนะครับอย่างเงี้ยเราเลี้ยงเป็นชุดหนึ่งชุดสองชุดสามได้ปกติเลย นะครับ อันนี้คือที่ถูกต้องนะครับถ้าเราไม่จัดการปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยเราจะไม่ได้ใบแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะแนวทางของซานโฮโมเดลเราเราเน้นมากเลยเรื่องดิน คุณภาพดินหลังตัดลูกขายมันต้องฟื้นคืนกลับมาสมบูรณ์ที่สุด นะครับเพื่อการรัดใบอ่อนแตกใบอ่อนในชุดต่อไปเนี่ยให้มันสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่คือสุดยอด นี่คือแนวทางที่ถูกต้องนะครับ เอฟ ซี โอ้สวย นี่ชุดใหม่ยาวเลยเนี่ย ก็คือง่ายๆเลยมันเหมือนมันเหมือนกับการคายสารคายเคมีต่างๆหมดแล้วชุดใบเนี่ยหรือระบบรากเนี่ยเขาจะฟื้นฟูได้ค่อนข้างเต็มที่นะสามารถดูดกินธาตุอาหารหรือเพิ่มปริมาณรากได้อย่างสมบูรณ์แล้วเพราะมีการแตกใบอ่อนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็แตกแขนงเยอะมาก นะครับเนี่ยข้างหลังเราก็ฉีดโปรแคลอยู่เป็นตัวสุดท้ายและในแนวทางการปรับปรุงบำรุงดินฟื้นต้นโทรมหลังตัดลูกขายของซานโฮโมเดล นะครับเนี่ยเราก็อยากให้ได้ใบแบบนี้ทุกคนนะครับแตกใบอย่างนี้นี่นี่ เนี่ยกล้อง เนี่ยอยากให้แตกอย่างนี้ แบบนี้ครับ อย่างนี้ได้ชุดใบที่ดีแน่นอนนะครับ อย่างนี้คือชุดใบที่ดีที่ทุกคนควรจะได้นะครับ นะนะวันนี้ถ้ามาแนวทางซานโฮโมเดลเนี่ยครับ เนี่ยการแตกแตกอันใหม่นะครับอันเก่าอย่าอันเก่าอย่าไปดูก็เลยเนี่ยอันเก่า นะเดี๋ยวรอชุดใหม่แตกออกมาเนี่ยมันจะสวยเนี่ยแตกแตกยาวๆนะครับแตกยาวๆ เนี่ยสิ ต้องแบบนี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ